สวัสดีค่ะ พบกับครูเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็จะมาต่อกันนะคะ ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดอยู่นะคะ นาฏยศัพท์และภาษาท่ารำทางนาฏศิลป์ไทยค่ะ ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนรู้นะคะ ต่อจากคราวที่แล้วนะคะ ในเรื่องของนาฏยศัพท์ใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราจะเป็นในเรื่องของภาษาท่าค่ะ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเราต้องไปรู้ก่อนนะคะว่าภาษาท่าเนี่ยคืออะไรเนาะ ภาษาท่ารำทางนาฏศิลป์นะคะ ก็คือการร่ายรำอย่างมีรูปแบบค่ะ โดยการนำท่าทางที่เป็นกิริยา กิริยาก็คืออะไรคะ อาการต่างๆ ใช่ไหมคะ การเคลื่อนไหวนะคะ หรือว่าอารมณ์ตามธรรมชาติของใคร ก็ของมนุษย์เราเนี่ยแหละค่ะ หรือนะคะคำที่มีความหมายเนี่ยนำมาประดิษฐ์นะคะ เป็นท่าทางให้สวยงาม และมีความหมายสำหรับสื่อสารให้ใครคะ ให้กับผู้ที่ชมนะคะ อย่างที่ครูบอกว่านักแสดงนะคะ ในเรื่องเอ่อโขนก็ดีหรือในการแสดงต่างๆเนี่ยจะไม่ค่อยพูดนะคะ หมายถึงว่าผู้แสดงเองเนี่ยจะไม่ได้พูด เพราะฉะนั้นก็จะใช้ท่าทางในการแสดงกิริยานะคะ การเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยทำให้ผู้ชมได้รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่นะคะ ภาษาท่ารำทางนาฏศิลป์วันนี้เนี่ยที่นักเรียนจะได้เรียนรู้กันเนี่ยก็มีดังนี้ค่ะ ท่าแรกนะคะ ท่าตายหรือว่าท่าสูญสิ้นคือไม่มีนะคะ ก็จะเป็นการผายมือทั้งสองข้างนะคะ ออกไปอยู่ระดับเดียวกับไหล่นะคะ แล้วก็ข้อมือเนี่ยหักขึ้นเล็กน้อยนะคะ อยู่ในลักษณะตามรูปเลยนะคะ นิ้วนะคะทั้งหมดแบออกแล้วก็เกร็งมือให้เหมือนเรากำลังตั้งวงนะคะ แต่ว่าเราแค่แบมือฝ่ามือเนี่ยหงายขึ้นฟ้านะ อ่า ตามรูปเลยนะคะ ก็คือท่าตาย ท่าสูญสิ้นหรือว่าไม่มีอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะเป็นท่าพูดนะคะ ใช้บอกว่าตัวละครกำลังพูดอยู่กำลังเจรจาอยู่นะคะ เราก็จะใช้มือนะคะ ข้างซ้ายชี้ขึ้นมาใช้นิ้วชี้นะคะ แล้วก็ชี้ไปที่ปาก อ่ มือซ้ายนะคะ ชี้ไปที่ปากในลักษณะตามรูปก็คือ ให้หลังมือเนี่ย นะคะ หลังมือเนี่ยอยู่ด้านหันด้านเข้าหาตัว นะคะ ตามรูป ส่วนมือข้างหนึ่งเนี่ย เราก็จะเท้าเอวนะคะ ตามรูปเลยเนาะ จริงๆแล้วจะใช้มือไหนเนี่ยก็ได้นะคะ ตาม อากัปกิริยาของผู้แสดงที่จะแสดงไปในบทในเรื่องต่างๆ จริงๆก็ไม่ได้ กำหนดว่าจะต้องใช้มือซ้ายหรือว่ามือขวานะคะะแล้วก็เพื่อความสวยงามเนี่ยให้เราเอียงเล็กน้อยนะคะ ถ้าเราใช้มือซ้ายเราก็เอียงด้านขวา ถ้าเราใช้มือขวาเราก็เอียงด้านซ้ายนะคะ เป็นการใช้นิ้วชี้ชี้ไปที่ปากแบบนี้ บ่งบอกถึงว่าผู้แสดงกำลังพูดอยู่นั่นเองค่ะ ต่อไปท่าโกรธนะคะ ท่านี้เนี่ยไม่แน่ใจว่านักเรียนยังจะจำกันได้ไหมนะคะ ครูก็เคยสอนอยู่นะคะ ก็คือใช้มือซ้ายนะคะ แบมือออกนะคะ ตามรูปเสร็จแล้วเนี่ยให้ แตะไปค่ะ ที่หลังหูนะคะ หลังหูนะคะ จริงๆไม่ใช่ที่คอ คือหลังหู นะคะ หลังใบหูของเราหลัง แต่ว่าไม่ถึงกับขึ้นไปตรงโดนผมเยอะนะคะ ก็คือเลื่อนลงมานิดนึงนะคะ เพื่อความสวยงามตามรูป แตะลงไปเลยค่ะ อ่า แล้วก็จริงๆเนี่ยจะต้องถูสามครั้งนะคะ ถูหนึ่ง สอง สาม ถูสามครั้ง แล้วก็ดึงมือลงเล็กน้อย เพื่อให้รู้ว่ากำลังโกรธ ก็คือการเอามือเนี่ยเสียดสีอยู่กับ ตัวของเราเพื่อให้รู้ว่าเนี่ยกำลังโกรธนะนะคะ มืออีกข้างหนึ่งข้างขวาเราก็จะเท้าเอวนะคะ เพื่อความสวยงามนั่นเองนะคะ ท่านี้เนี่ยก็จะเป็นการบ่งบอกว่าผู้แสดงกำลังโกรธ นะคะ โกรธมากด้วยนะ ก็จะทำตามรูปเลยเนาะ ลองเอามือถูดู แต่ไม่ต้องถูแรงนะคะ เดี๋ยวหูแดง ไม่ต้องเอามือปิดหูนะคะ อยู่ข้างหลังนะคะ เลื่อนลงมาทางท้ายทอยเล็กน้อย นะคะ ท่านี้ก็ตรงข้ามกับท่าโกรธเลยค่ะ อ่า ก็คือยิ้ม ยิ้มดีใจ มีความสุข เราก็จะใช้ท่านี้นะคะ ก็คือจะใช้มือซ้าย จีบเข้าที่ปาก แต่ไม่ต้องไปติดปากนะคะ มีช่องว่างระหว่างปากเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จีบให้สวยงามตามรูปนะคะ มืออีกข้างหนึ่งเนี่ยเราจริงๆจะเท้าเอวก็ได้ หรือว่าจะจีบหงายนะคะ เรียกว่าจีบหงายนะ จีบหงายอยู่ที่ชายพกก็คือที่หัวเข็มขัดที่ที่เอวเราเนี่ยแหละค่ะ จีบหงายที่ชายพกแบบนี้หรือว่าจะเท้าเอวก็ได้เนาะ ส่วนมือที่แสดงถึงการยิ้มเนี่ยก็คือจีบเข้าไปที่ปากในลักษณะตะแคงนะคะ ตะแคงตามรูปนะ เอ่อ ไม่ได้เอาจีบทิ่มทิ่มลงพื้น แล้วก็ไม่ได้เอาจีบแหงนขึ้นไปทิ่มฟ้าเนาะ จี้มาที่ปากแต่ว่าไม่ต้องปิดปากนะคะ เป็นการแสดงกิริยาการยิ้มนั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทบทวนกันหน่อยนะ ก็คือสรุปแล้วภาษาท่าก็คืออะไร คือท่าที่ใช้บอกอะไร กิริยาอาการหรืออารมณ์ของผู้แสดงนั้นๆนะคะ ทีนี้ก็การบ้านนะคะ ครูก็จะให้นักเรียนเลือกมาหนึ่งกิริยาที่สอนไปนี่แหละค่ะ ท่าไหนก็ได้ที่นักเรียนชอบนะคะ เลือกมาหนึ่งท่านะคะ แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ส่งในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ